ส่วนแนวโน้มของราคาทองคำสวิงตัวไปมานะคะหลังจากที่ราคาทองนั้นสามารถขึ้นไปยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้แต่ไม่ผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ซึ่งถือเป็นแนวต้านสำคัญราคาทองก็ฉุดตัวย่อตัวลงมาหลุดแนวรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อย อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถยืนได้ด้วยล่าสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะราคาทองไม่เปลี่ยนแปลงนะคะคุณโมไนตอนนี้ค่ะราคาทองคำแท่งรับซื้อที่
ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
ขายออก สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบห้า บาทขายออก สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ครับ งั้นไปตรวจสอบทิศทางของราคาทองคำกันต่อนะครับว่าแนวโน้มในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างก่อนที่เฟดจะมีการประชุมกันช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับ อยู่ในสายกับคุณณัฐฑีจุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures คุณณัฐฑีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดูกรอบของราคาทองคำในรอบสัปดาห์นี้โอกาสที่จะลุ้นไปยืนอยู่ในระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่งมีสูงขนาดไหนคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำสัปดาห์นี้นะคะโอกาสที่จะมีการปรับตัวขึ้นนะคะก็ยังมีอยู่นะเนื่องจากตอนนี้ก็ถือว่าประเด็นทางด้านซีเรียก็ยังเป็นประเด็นที่อาจจะสนับสนุนราคาทองคำนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังมองกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้นะที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถ้าคำนวณเป็นเงินบาทก็จะตกบริเวณ สองหมื่นเก้าร้อย บาทจนถึง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะแล้วก็กรอบการเคลื่อนไหวนะคะก็ต้องดูว่าราคาทองคำนะโอกาสที่จะมีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะของวันที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญหรือว่าที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญนะคะที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหรือว่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะตรงนี้ก็มีอยู่นะคะก็แนะนำว่าถ้าเกิดราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะไม่หลุดก็มีอาจจะเข้ามาเปิด long position นะคะก็เก็งกำไรระยะสั้นได้นะคะแล้วก็โอกาสที่ราคาทองคำจะมีการดีดตัวไปบริเวณแนวต้านของวันนะคะที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทก็มีอยู่นะคะแต่ว่าแนะนำว่ากรอบการเคลื่อนไหวถ้าราคาทองคำหลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็เป็นจุดที่ stop loss แล้วโอกาสที่จะมีการปรับตัวลงมาต่อก็มีนะแต่ว่าคาดว่าเนื่องจากประเด็นต่างๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ถือว่าไม่ได้สำคัญมากนักนะคะเพราะว่าที่สำคัญก็ประกาศในสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วจะเห็นได้ว่าอย่างวันศุกร์ตัวเลข ประกาศออกมาของสหรัฐอเมริกานะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะก็เพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดนะคะออกมาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะคะตรงนั้นก็เลยทำให้ราคาทองคำการปรับตัวขึ้นมาแรงในวันศุกร์นะคะแล้วก็มายืนอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะแต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะตัวเลขที่จะให้ติดตามก็มีวันพฤหัสนะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ที่ต้องติดตามนะที่เหลือก็อาจจะเป็นทางด้านประเด็นของทางสภาคองเกรสนะว่าจะมีข้อสรุปยังไงสำหรับการเข้าโจมตีซีเรียนะเพราะว่าเห็นได้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาการประชุมที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าก็มีหลายๆฝ่ายที่ยังไม่เห็นด้วยสำหรับการเข้าโจมตีซีเรียนะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามทางสภาคองเกรสอีกทีว่าจะมีข้อสรุปอย่างไรนะแต่ว่าสำหรับประเด็นนี้นะคะการ การเล่นข่าวทางด้านซีเรียนะก็อาจจะทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นไปได้นะเพราะฉะนั้นก็ยังแนะนำว่าถ้าเกิดราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาอาจจะเข้าเก็งกำไรระยะสั้นได้นะคะแล้วก็ในนิทีนะคะกรอบสัปดาห์แนวต้านด้านบนนะคะก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญตัวสูงสุดเดิมล่าสุดนะคะที่ทำไว้แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะส่วนแนวรับที่สำคัญ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า เหรียญ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะแต่ว่าสำหรับประเด็นตอนนี้นะคะค่าเงินบาทก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะในช่วงที่ผ่านมาค่าเงินบาทก็ถือว่ามีการเคลื่อนไหวที่ผันผวนทำให้การลงทุนทองคำในประเทศอาจจะ มีการปรับตัวต่างกับราคาทองคำในตลาดโลกไปบ้างนะเนื่องจากค่าเงินบาทที่ถือว่าอ่อนค่ามามากนะคะอย่างสัปดาห์ที่แล้วก็ถือว่าอ่อนค่าไปค่อนข้างมากก็เลยเป็นปัจจัยบวกแล้วก็สนับสนุนต่อราคาทองคำในประเทศนะถึงแม้ว่าเช้าวันนี้จะมีการแข็งค่ากลับมาบ้างนะก็ยังยืนอยู่ในระดับสูงนะคะสามสิบสองบาทสามสิบสตางค์นะตรงนี้ก็ต้องติดตามทางด้านค่าเงินเป็นอีกหนึ่งปัจจัยด้วยค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณณัฐฑีมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณนัทสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะช่วงนี้ก็ยังคงเล่นกันตามกรอบนะคะเพราะว่าดูแนวโน้มของราคาทองคำนั้นยังคงผันผวนโอกาสเยือน
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญในรอบสัปดาห์นี้ยังมีค่ะ